สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปที่จะเปลี่ยน background Windows ของเราให้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ อย่างที่เห็นในรูปนะคะ เป็นภาพทิวทะเล วิวทิวทะเลสวยงามค่ะ เริ่มแรกนะคะ ถ้าแบบง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเรามีโฟลเดอร์รูปภาพอยู่นะคะ คลิกไปที่รูปภาพค่ะ จากนั้นก็คลิกขวานะคะ จากนั้นก็ เลือก Set as นะคะ desktop background นะคะ คลิกลงไปค่ะอ้าโห รูปที่ท่านต้องการนะคะ ก็จะมาเป็น background ของคอมพิวเตอร์ทันทีค่ะ แต่ยังไม่เท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะมีพิเศษกว่านั้นค่ะ ก็คือมาเลือกที่ คลิกขวานะคะ บน desktop ของเรานะคะ เลือก Personalize นะคะ คลิกลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ จะมี ธีมขึ้นมามากมายค่ะ นี่ธีมเราที่เซตเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมีธีมที่มาจาก Windows ค่ะ ซึ่งจะมีมากมายหลากหลายรูปภาพเลยนะคะ อย่างที่เห็นก็คือ นี่นี้คือ background ที่มากับ Windows เองนะคะ สีเหลือง ซึ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่แบบต้องการแบบหน้าจอแบบสวยงามนะคะ ต่อมาก็เป็น Line and Color นะคะ เราก็เห็นว่ามีหลายรูปภาพในนี้ซ้อนกัน แต่ไม่รู้ว่ารูปภาพที่เราอยากได้นั้นสวยจริงหรือเปล่านะคะ ก็จะมาที่ desktop background นะคะ คลิกลงไปค่ะ โอ้ก็จะเห็นแบบ มีรูปภาพหลากหลายปรากฏขึ้นมานะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือก เป็นรูปภาพไหน แล้วก็ สมมุติว่าวันนี้เราจะเลือกภาพที่เป็นรูปดอกไม้นะคะ กด Save Change นะคะ ภาพดอกไม้ก็มาปรากฏบนหน้าจอนะคะ จากนั้นยังไม่จุใจค่ะ สมมติว่าเราเลือก ที่จะ get more theme online นะคะ ของ Microsoft เองเขาก็ดาวน์โหลดกันฟรีค่ะ ก็จะมีให้เลือกมากมายรูปภาพ Image อันนี้มีถึง 20 Image นะคะ ใน1ธีมนะคะ โอ้โห เยอะแยะทีเดียวค่ะ แล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนนะคะ วันนี้เราจะมาสาธิต ตัวนี้ละกันค่ะ Community Showcase นะคะ Flora Go นะคะ คลิกปุ่มดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นก็บันทึกแฟ้มนะคะ หรือว่า Save As ค่ะ แล้วก็กดตกลงไปนะคะ รอสักครู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดตัวนี้ก่อน ออกเลือกหาไฟล์ดาวน์โหลด ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ให้เจอนะคะ อย่างเมื่อกี้นะคะ เซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย ง่ายไหมคะ ภาพที่ดาวน์โหลดขึ้นมาก็จะปรากฏใน personalization ตัวนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดูว่ารูปภาพที่เราโหลดธีมที่เราโหลดมามีรูปภาพอะไรบ้างนะคะ ก็คลิก desktop background ค่ะ โอ้โห เยอะจุใจจริงๆค่ะ แต่ว่าใน desktop background นี้นะคะ สามารถเซตให้เปลี่ยนรูปทุกๆ 55 นาทีนะคะ อันนี้เป็นค่า default นะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้เยอะกว่านั้น แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะคะ อย่างตรงนี้ให้เลือกเป็น 10 วิละกันค่ะ แล้วก็กด Save As ลงไป กด Next รอดูว่ามันรูปภาพที่เราเซตไว้นะคะ ธีมที่เราเซตไว้จะเปลี่ยนจริงหรือเปล่า 10 วินะคะ นับ 1 2 เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ซึ่งค่อนข้างไวมากเลยทีเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่ามันมีลูกเล่นมากมายที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ว่าก็ให้บรรยากาศเกี่ยวกับการใช้คอมให้สนุกสนานยิ่งขึ้นไม่เครียดนะคะสำหรับคนที่นั่งหน้าจอนานๆนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะที่จะนำเสนอขอบคุณมากค่ะ